นี่ แม่ถ่ายหมอหมอก่อนนะแจ็คเอ้ย หมอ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  หนาวไหมหมอหมอ หนาวไหมเอ่ย นี่ บรรยากาศยามเช้า เช้าตู่เลย เขาก็จะหากิน ซังข้าวโพดพี่น้อง กินซังข้าวโพด ตอข้าวโพดนะโอ้ยเสียงแมวน้อยอยู่ไหนเนาะ แมวมันทักทายเรา อยู่ตรงนั้นแหละลูก อยู่หลังโกดัง จ้าอยู่นั่นแหละแม่ให้ข้าวหนูแล้วไงลูก เดี๋ยวแม่จะออกไปอีกทีนึง อยู่หลัง อยู่ใกล้ๆโกดังน่ะเสียงแมวแมวอยู่ตรงนั้นน่ะ แม่ถ่ายวัวก่อนลูก โอ้ยวัวมีทั้งสีดำสีขาว สีไอ้นั่นก็มีนะสีอะไรเนาะ สีน้ำตาลก็มีนะ หนึ่งสองสาม มันหลายตัวอยู่หรอกมันจะเป็นฝูงนอกโน้นฝูงหน้าบ้านก็มีโน้นเลยโกดังไปด้านหน้าบ้านโน่นนะ ไกลๆโน่นนะ นี่อีกฝูงหนึ่ง นี่ฝูงนี้ประมาณ20ตัว นับแล้ว คร่าวๆนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับวัวนับวัว11 2 3 4 5 16 17 18 19 20นะ20จริงๆ21ตัวอะ มาเผาขยะตอนเช้าพี่น้อง ขยะเยอะมากบ้านฉันนี่นะไม่เผาก็ไม่ได้ ทั้งทิ้งทั้งเผานั่นแหละแต่ว่าส่วนมากก็เผา ส่วนมากจะเป็นพวกไอ้พวกเศษอะไรล่ะเศษเหล็กเศษอะไรเนี้ย เราก็จะไอ้ส่งขยะใหญ่นั่นแหละ แต่ถ้าเป็นพวกเศษกระดาษกระดาษทิชชู่นี่เนาะ เพราะว่ามันต้องเช็ดทุกวันทำความสะอาดไอ้ให้พวกหมาแมวอะไรอย่างนี้เนาะ มันสกปรก มันต้องแบบว่าโอ้โหไม่งั้นนะ อาทิตย์ละ10ถุงก็ไม่พ้น อ้าจ๋าจ๋าจ๋าไอ้ทำมาแล้วจ๋า จ๋าเอลูกจ๋าเออย่าไปทำน้องนะเดี๋ยวไปเห่านะ อ้าวผุดแตกยาวๆมาแล้วแมว เขาก็อยู่กับเรามาตั้งนานนี่ลูกเอ้ย เนี่ย ไปนะ แต่ไอ้เหมียวเหมียวเขาได้ยินเสียงเฮานะพี่น้องเขาได้ยินเสียงเราไง เราคุยกับเขาทุกวันไปกินเอาอาหารให้กินเล่นด้วยอย่างเงี้ยไปถ่ายคลิปตรงนั้นเขาก็จะมาคุยแล้วทีนี้ เรามาหลังบ้านเขาก็เลยว่าโอ้แม่มานี่หว่าเนาะขอมาหาแม่ เขาก็อยากมาเล่นกับแม่นะแต่หมาก็จะเห่าเพราะว่า ก็ต่างกินแน่ต่างกินเขาก็เลยเห่านิดนึง แต่ที่ไหนได้ในบ้านนะเยอะไปหมดเลยเพื่อนเยอะไอ้เจ้าเหมียวเยอะมากในบ้านนะ เขาไม่ตกใจหรอก อ่ะไปอาบไปแอบในโกนใหม่พี่น้องในตะลิตนเนี่ย ไปเข้าที่นอนไปลูกไปทำที่นอนให้อย่างดีนะอยู่หลังบ้านน่ะ แม่ถ่ายไอ้นี่ก่อน แม่ถ่ายเจ้าวัวก่อน ถ่ายหมอหมอก่อน หมอหมอ หมอหมอ วันนี้มันคึมคึมเถอะเนาะจะเข้าป่าไหม ว่าจะเข้าป่าสักหน่อย อย่าเห่าสิเสียงดัง เสียงดังแจ๊ก กะว่ากินข้าวเช้าเสร็จนั่นแหละก็จะเดินป่าอีกแล้วเดี๋ยวไปถ่ายคลิปป่าอีกแล้วไปถ่ายไปดูเห็ดนั่นแหละแล้วก็ทำประโยชน์ด้วยถ่ายคลิปมาด้วยเนาะ หมอหมอ หนาวเย็นพี่น้องอากาศยามมื้อเช้าเนี่ย ยามใดก็หนาวเพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวแล้วเนาะ หลังบ้านนี่เดินทุกวันพี่น้องเข้าไปถ่ายคลิปทุกวันนั่นแหละ แต่ว่าไอ้ ตรงโน้นไอ้อะไรนะ มองอย่างนี้เหมือนจะใกล้นะพี่น้องแต่ว่าไกลคักเด้อเพราะว่าดินมันไม่เสมอกัน มันยุบตรงนั้นนะเนาะเดินมานี่ตูดเงื่องเลยพี่น้อง ย่างขึ้นโน่น โอ้ยต้นนี้ว้ายเปียกเปียกหล่อนเบิดแล้วพี่น้องเดี๋ยวมองดูนั่นนี่สองต้นนี้ใช่ไหม แต่ต้นนี้เนี่ยมันตายแล้วล่ะพี่น้องนี่รอลมพัดอีกทีหนึ่งโอ้เสียวอีกแล้ว สิมาทางใดเนาะไปทางโน้นนะ อย่ามาบ้านฉันนะ นี่เห็นบ่เปลือกลอกออกบอดพวกนี้ มันก็แห้งแต่ดนนั่นล่ะรุ่นปีกายก็รุ่นปีนี้ก็รุ่นดีนะมันไม่ไปกับ มันมีอันพวกนั้นส่วนอยู่บ่นี่มันมีต้นนี้ มันมีต้นนี้พยุงไว้เปล่าแต่พวกนั้นเห็นไหมขนาดใหญ่กว่านี้ยังล้มเลยอะเนาะแสดงว่ามันขึ้นอยู่กับทิศทางลมอะเนาะ เนี่ยตรงนี้มันจะรกแล้วมันก็แบบมีเศษกงเศษแก้วอย่างเงี้ยเราก็ล้อมไปไม่หมดเนาะ ใจจริงนะฉันอยากจะล้อมเอาไปจนถึงวัวนู่นแหละถึงตรงโน้นด้านข้างมันน่ะเนาะ เนี่ยล้อมเอาให้หมดเลยนี่ล้อมไปจนสุด แล้วก็ด้านข้างก็อ้อมไปจนสุดนู่นแต่ว่ามันทำไม่ได้พี่น้อง มันสกปรกไปมันเศษแก้วเศษอะไรเศษเหล็กเยอะมากพี่น้องเศษเหล็กเข้าสนิมน่ะเยอะมากตรงนั้นน่ะเพราะว่าเขาซ่อมรถไงเขาซ่อมรถไอ้รถบัสน่ะที่โกดังใหญ่น่ะเนาะ แล้วเขาก็เอามาทิ้งมั่วซั่วอย่างเงี้ย นั่นแหละคือสาเหตุที่ไม่สามารถอ้อมไปหมดแล้วหมาเราจะอันตรายไงเผื่อเข้าไปเหยียบเศษเหล็กเศษอะไรแต่เราก็มองเราก็เห็นอยู่แล้วเพราะเรามีตาเนาะ <laughs> แต่บางครั้งมันก็ไม่ปลอดภัยหรอกแต่ว่าฉันก็เดินเลี่ยงๆเอา บางทีฉันก็โยนแม่มันเข้า ไอ้รูโบตรงนั้นน่ะ ฉันเอาขยะมาใหม่เอาขยะทิ้งตรงนั้นอยู่ทิ้งเพื่อที่จะให้เขาเพิ่มขึ้นน่ะไม่ใช่ขยะเหม็นนะ ขยะที่แบบเป็นดินอะไรอย่างนี้เนาะขยะอะไรน่ะเขาเรียกอะไรเนาะ แบบ เศษพรมที่เรารื้อบ้านทั้งบ้านน่ะ มันจะหนักไงและทีนี้มันเป็นย่อยสลายได้ แล้วก็โยนลงไปบ้าง พ่อใหญ่เห็นนี่ย่อมเลยโอ้ย่อมย่อมว่าสัน นี่ฉันกลัวอย่างเดียวคือน้ำมันเซาะ น้ำมันก็เซาะเซาะมาเรื่อยๆนะเซาะมาเซาะมาจนถึงตรงนั้นแล้วตรงที่ต้นไม้ล้มน่ะ แล้วทีนี้ถึงได้พ่อใหญ่ถึงมีโครงการว่าจะซื้อรถแบ็คโฮแล้วก็ จะเกลี่ยตรงนี้ลงไปตรงนั้นน่ะเนาะ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยโครงการ มันต้องทำให้ได้ไม่งั้น <coughs> มันก็จะขายให้มันได้ราคาขึ้นเราต้องทำแบบทุกอย่างนะพี่น้อง มันต้องค่อยๆปรับปรุงไปมันอยู่ที่เงินไง แล้วก็เวลาเงินแล้วก็เวลาถ้ามีเงินแล้วยังไม่มีเวลามันก็ ติดฤดูกาลไงเผื่อไอ้เนี่ย1 ปี มี12 เดือนใช่ไหม มันก็จะติดฝน ติดฝนก็ทำไม่ได้แล้วอย่างทาสีนี่ก็ไม่ได้แล้ว ก็จบไปทาสี ก็ฝนก็กี่เดือนล่ะ 2-3 เดือนแล้ว หิมะอีก 3-4 เดือนหมดไปแล้วอ่ะ ไม่ทำแล้วอากาศหนาวๆจัดก็ทำไม่ได้อีกอ่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นอ่ะ มันไม่เหมือนบ้านเราเนาะเมืองไทยนี่ทำอะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ จะไปจะขายจะอะไรก็ง่าย แต่นี่มันต้องรอเวลา เห่าทำไมโอ้เห่าพี่เหมียว พี่เหมียว พี่เหมียวจะไปไหนลูก เหมียวไอ้เหมียวเหมียวจะไปไหนเหมียวส้ม เหมียวส้มอย่าหนีนะลูก เหมียวส้มเหมียวส้มไปเล่นกับอะไรเหมียวส้มไปเล่นกับวัวแน่เลย เหมียวไอ้เหมียว